สวัสดีครับพบกับ Take Photo ถ่ายไปเรื่อย 9:22 นาทีเช้าวันจันทร์ ที่ 4 กรกฎาคม 2565 วันนี้มารอขบวนพิเศษครับไม่ใช่ขบวนพิเศษดิรถคันพิเศษที่ นานๆเราจะเห็นกันนะฮะคือว่ามันเป็นรถที่หาเจอยากนะครับมันไม่ได้ ออกวิ่งให้เราเห็นบ่อยๆโน่นครับกำลังมา เขาเรียกว่ารถตัดหญ้านะครับสีเหลืองๆ กำลังเข้ามา เห็นเหลืองๆมาแต่ไกลนะครับจะเข้าชานชาลาที่ 4ที่สถานีบางซื่อนะฮะเขาเรียกว่ารถ ตัดหญ้าหรือเปล่าก็ไม่รู้เห็นเขาเรียกกันว่างั้น เดี๋ยวก็ดูกันมันจะตัดยังไงดี แต่ก็นั่นแหละมาแต่ไกลเลย เป็นรถอะไรนั่นก็ไม่แน่ใจนะแต่เขาบอกว่ารถตัดหญ้า นี่ก็คือเป็นรถ
ชานชาลาที่ 4รถจะวิ่งผ่านในชานชาลาที่4นะครับ
นานๆของ rare item นะหายาก
อยู่ที่ขอบชานชาลาที่4เด็กๆข้ามผ่านไปมาระมัดระวังอันตรายจาก รถจะวิ่งผ่านในชานชาลาที่4นะครับ
เข้ามาแล้วครับวิ่งผ่านชานชาลา 4บางซื่อมาช้าๆไม่เร็วไม่แรง ไม่แซงทางโค้ง ค่อยๆมานะฮะโอ้โหเคลื่อน ช้าๆเลยอป.01นะฮะ ติดข้างรถอป.01เลย นี่เห็นอุปกรณ์ครับเขาบอกว่าเป็นรถตัดหญ้า การรถไฟแห่งประเทศไทยครับ ผ่านชานชาลา4ไปแล้ว กำลังผ่านชานชาลาที่4นะฮะอป.นั่นเขาบอกว่ารถอเนกประสงค์นะ ทำได้ทุกอย่าง หรือว่ารถบำรุงทางอเนกประสงค์อป.01ผ่านพ้นไปแล้วโน่นนะฮะ เช้านี้ก็จริงๆก็กลับมาดักคันนี้แหละครับ รถ บำรุงทางอเนกประสงค์ หรือว่าอป.01 หรือว่ารถคันนี้ก็จะเข้ามักกะสันนะฮะ Track Inclusive Multi-Tasking Vehicle TIMT แบบ one pass ยี่ห้อ socofer ประเทศฝรั่งเศสนะฮะรถอป.01 รถบำรุงทางอเนกประสงค์นะฮะ ผู้ชมครับเราขับตามมาถึงนี่เลยนะฮะ เลยสามเสนมาแล้ว รถอเนกประสงค์อป.01ครับรถอเนกประสงค์เลย ตอนนี้เราอยู่บริเวณโรงพยาบาลรามาธิบดีครับ นี่ฮะ รถอเนกประสงค์ socofer จากฝรั่งเศสนะ นี่เอาไว้ตัดหญ้าด้วยเอาไว้ทำทุกอย่างนี่แหละอเนกประสงค์เขาบอกอยู่อป.01เราจะมุ่งหน้าไปมักกะสันครับ เราขับถึง สถานีรถไฟหลวงจิตรลดานะครับแล้วก็ตามมาถึงนี่เลย ช่วงถนนศรีอยุธยา รถ อเนกประสงค์คันนี้ก็จะเข้า มักกะสันนะครับ สวยงามจริงๆเลย ฝั่งทางโน้นก็มีฮิตาชิจอดรออยู่นะครับน่าจะเป็นรถ เปล่านะครับ ตรงแยกศรีอยุธยาไม้กั้นยังไม่ลงนะฮะ แต่ว่าลงแล้วครับไม้กั้นลงแล้ว แยกศรีอยุธยาถนนศรีอยุธยานะ กรุงเทพพิษณุโลกครับวิทยชิทำขบวนไปแล้วข้ามแยก เดี๋ยวรอรถ อเนกประสงค์นะครับวิ่ง สวนมา เราไปรอตรงชุมชนบุญร่มไทรนะเดี๋ยวตามกันไปเลย จุดตัด ถนนพระราม 6ครับมาแล้ว ไม้กั้นลงแล้วฮะวิ่งผ่านชุมชนบุญร่มไทรด้วย นี่นะฮะ โว้ ขับตามมาจากบางซื่อครับ ผ่านไปแล้ว แล้วก็ข้ามพญาไทนะฮะ สำหรับรถไม้กั้นก็ขึ้นแล้ว เราตามรถ อเนกประสงค์นะฮะอป.01 ถึงมักกะสันเลยนะตอนนี้จอดอยู่หน้า สถานีมักกะสันครับ เดี๋ยวเราไปรอที่หน้าสถานีมักกะสันแล้วกัน รถก็ยังจอดอยู่หน้าโรงงานมักกะสันนะฮะแล้วก็สถานีมักกะสันด้วย เปิดไฟไม่รู้จะเคลื่อนไปไหนแต่ตามตารางงานนั้นบอกว่าจะไป หัวลำโพง นี่ก็ยังจอดอยู่ หรือว่ามารับอะไรสักอย่างหนึ่งที่นี่แล้วก็ค่อยกลับ เราถึงสถานีมักกะสันครับรถกบินบุรีกรุงเทพเข้ามาจอดพอดี
ออกจากสถานีวัดรับส่งผู้โดยสารไปพระพญาไทไปทางกรุงเทพครับ
อ้าวไม่ลั่นละครั้งนะฮะ <laughs> ทำขบวนโดย GEK นะแต่เลขอะไรนะไม่รู้ กบินกรุงเทพครับที่สถานีมักกะสัน พร้อมออกเดินทาง รถกบินบุรีออกแล้วครับ กบินบุรีกรุงเทพออกจากสถานีมักกะสัน ทำขบวนโดย GEK ฮะลั่นมาก อันนี้เราตามรถอเนกประสงค์มานะนี่ครับ เมื่อเขาไป ใช้เขามา ตามกันมาถึงสถานี มักกะสันเลยนะ สำหรับรถอป.คันนี้ รถบำรุงทางอเนกประสงค์ฮะอป.01 Track Inclusive Multitasking Vehicle นะฮะอ๋อ ช่างมันเถอะ เป็นยี่ห้อ socofer จากประเทศฝรั่งเศส เจ้ารถคันนี้นะก็เป็นระบบทำความสะอาดแบบแห้งนะใช้การผสมผสานการเป่า โดยอัดอากาศดูดขยะและก็สิ่งสกปรกขึ้นมาแบบ one pass ดังนั้นอัตราแรงอัดและแรงดูดนั้นก็เพียงพอต่อการดูดสิ่งสกปรกด้วยอป.01 แล้วก็ยังสามารถตัดหญ้า ต้นไม้กิ่งไม้ระบบกำจัดวัชพืชข้างทาง แล้วก็ระบบฉีดทำความสะอาดบริเวณรางแล้วก็มีระบบตรวจคุณภาพการกระจายตัวของหินด้วย ก็นี่ยังจอดอยู่เลยไม่ออกที่ ข้อมูลรถอปนะก็จาก โรงเรียนวิศวกรรมนะจากเพจของโรงเรียนวิศวกรรมรถไฟ เปิดอ่านกันอยู่ข้างๆนี่แหละฮะ <laughs> ไม่ได้แม่นยงแม่นยำอะไรนะฮะ ข้างบนนี่เสียงดังพึมๆนี่ก็เป็นรถ แอร์พอร์ตลิงก์นะฮะ ตัวรถก็ยังจอดอยู่หน้าสถานีมักกะสัน ถามเจ้าหน้าที่แล้วนะครับบอกว่าก็จะวิ่งกลับเข้าไปหัวลำโพงอีกทีหนึ่งนะคือขับมาจอดแค่ตรงนี้ แล้วก็จะไปตรงนั้น ตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็ลาก รถนะรถตอกแตก น่าจะเอาไว้ไปช่วยในภารกิจนะ หรือว่าจะไปไหนกันต่อก็ไม่รู้ ที่นี่มักกะสันนะ อ๋อมาใช้แค่นี้นะไม่ได้เกี่ยวกับรถ นี่อยู่ไปแล้วครับรถ เบนซินรางนะครับอันนี้รถเบนซิน นี่รถต๊อกแต๊กครับ Take Photo ถ่ายไปเรื่อยพามารอรถนี่มีหมาไปไล่โอ้โห แหมชอบใจ เรามารอรถอเนกประสงค์นะครับอป.01 ซึ่งกำลังเดินทางออกมาจาก สถานีมักกะสันนะเมื่อกี้เราไปรอที่มักกะสัน ตอนนี้ก็จะกลับเข้าหัวลำโพงแล้วจอดที่มักกะสันเฉยๆ จอดทำอะไรไม่รู้ ตัวรถนั้นก็กำลังมานะฮะ หัวเหลืองๆนั่นแหละ รถอเนกประสงค์มาแล้วนะครับ ผ่านชุมชนบุญร่มไทรกำลังมาช้าๆช้าๆ ผ่านพญาไทมานะครับเข้าชุมชนบุญร่มไทร นี้เราก็ตามกันมาถึงแค่ตรงนี้นะไม่ตามไปต่อที่หัวลำโพงแล้ว ก็ขี่มาช้าๆนะครับ มาแล้วครับช้าๆ ตอนนี้ก็จอดรอสัญญาณข้ามทางนะครับ ยังไม่ไปไหนก็จอดให้เราถ่ายให้ชื่นชมดีใจ สัญญาณไม้กั้นมาแล้วนะฮะ รถก็พร้อมจะออกแล้ว ข้ามไปยมราชนะครับแล้วก็เข้าหัวลำโพงไปเลยเคลื่อนตัวออกแล้วครับ รถอเนกประสงค์ของการรถไฟแห่งประเทศไทยอป.01 นะฮะ ข้าม ถนนพระราม 6ไปแล้วนะครับ มุ่งหน้าเข้า ยมราช Take Photo ถ่ายไปเรื่อยก็จบคลิปการขับรถ ตามเจ้ารถอเนกประสงค์คันนี้นะฮะวันนี้จบที่ตรงนี้แหละครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมรับฟัง กลับมาแล้วนะครับรถ อเนกประสงค์ ก็จะไปศรีราชาต่อนะครับ ผ่านแค่ตรงนี้เฉยๆแล้วก็วิ่งกลับ ไม่รู้ว่าเขาไปผ่านเพราะอะไร ไปทางตะวันออกนะศรีราชาต่อไป คลิปนี้ก็จบจริงๆแล้วนะครับตอนนี้ <laughs> สวัสดีครับ